ฟเล่นมาเริ่มฟิกดิบโอ้ของหมักโซเลยกระเพียงประหัมากเถอะวะเพอร์นี่ถัวยท่ซ้ำสิบพันก้าเปียกกะถัวยท่ซ้ำสิบพันบานี้เก้าเหลาถั่วเราหกสิบพันบานี้คนที่ท่ามเจ้าว่าเก้าเหลาเป็นยังมันจังแพงกว่าแพงกว่าแต่ว่าความเป็นจริงมันหาแนวนี้ในชีวิตจริงฮะ คนที่ใจพ่พยแพงกระหม่คือคนบ่มีสีนแมนบ่อโ้ปั๊บมักซิบงไงปั๊บมักซิวมืนอีาโอกาสดีบ่เฮียงมากินเขาวหัวมเนาะมากินเขาน้ำกันเหมือน,เนีเพราะว่าพันซีมานอดน้ำนะบ่อแจ็กก็เลยสือเฟอมากิน ผมมียังกับจีนังแล้วก็มาหุงซุปนี่มาเบิ่งดูนี่สบ,บายดีพ่อแม่พี่นออ้องเออนี่โอ้ถึงได้ทุกคนเพื่อสิได้มาพผากันนี่ก็ฝันเหนนี่โอ้๋มแม่ยังเวลาเขามันบตรงกันปันไดเนาะเวลาโบลายเออเวลาโบลายก็เลยมีโอกาสแต่นี่เด็ ق. นี่เฟือ่องฝันซื้อมาสองถั่วสองสองทงือวยสองถังถว่วอะไรแหละพวกเสียดกินสองคนเนาะมันปรุงสำเร็จูมาแล้วเนาะนี่แต่เอาสิมาปรุง มาใ<ช><ๆ>ส่และใส่กรงปุกกเดีย,แแยวแล้วก็เพอเพิร์นาะ้งเดอเพิได้เหมือแรกประเทศจดได้โอ้ปกติโจมันซเ้เือได้เรแด่่ว่ามล็งงนี่นนบนแอนเนาะแต่อยเพองกินเพนี่ถูกเนาะมาก็ได้วลลุ่มมวนน้ำกันนี่แหละาะวฮึงคือบเวกว้าแะ ก็ที่ได้เพอะกันก็เลยว่าเออ,เ,อเหตคนเ n t น n t ยังเล็กๆน,น้อยๆพอได้คิดหอะคิดเทิงกันแหละเนาะถ่ายไว้นี่อีกประมาณอาทิตย์สิมาเออสิภาขื้นปลานำ้ำแมนแมน้มนาบโเจกไปปลานำ้ำได้ถูกกันวันที่เพราะว่าบริขึ้นปลาเทิเงหละเนะาะพวกเราบริไปวามกันเทิงเลยเติมเติมอลไสามสีเ่เดือนนะสามสีเ่เดือนอหละ แต่ครั้งล่าสุดที่เราเจ๊ไปก็เดือดซองทีแหละครับทุกคนนี่มันก็นเดือนแปรเดือนเก่าและเดือนซิฟแหละเด่นยัยงท่านไปเถื่อก็เลยว่าสิมีโอกาสว่าสิไปน้ากันอยู่เนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาต้องกินเฟออ้อนี่ยเมื่อก่อนเบิ่งคือมันสิบีมืดได้นึงทุกคนผมนั่มันอืดเนาะผมหล้วกากนี้เอางงซุกเฮาตัวนี้แล้วสิตบถ่ายด้วยของหวานโอ้ฮหมะมีแต่เฮาสิจัดแจงแล้วกะ khi ăn nói này nọ đâu quên này nè con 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 highlight luôn chờ thui đấy khoai bưng tía mắm có đấy Tổng con thui đấy <laughs> từ wa súp bò đây ăn bớt đấy nghe yeah. ừ. lại đi ừ. con đi có <laughs> ทีมากของคําว่ากินเบิดถวยเออถวยกับบุเรืออือโอ้ยเขาพอเอาอยูบดได่ายบดถวยไอ้เจ้ามันนี่เฟิ่งที่หนำหนาตัวนี้แบ่งออกจากซองถวยได้นี่โอ้ยนี่ยังมีหนังอยู่โอ้โหอู้จะมันไปไหนรายเลยดูเอ้านะเอาใส่ผ้าเนาะใส่ผ้าใส่ผ้าใช่ไหมมันจังคัด แลโอ้ยิีดิบิกดิบของิกดิบแลยดูนี่ด้วดิบโอ้ของหมักสุดเลยกระปีปลาสายมากดูวะเอ้าานีพักปลาสายมากมามาเยอมเลยันนี้เ้อกินเขาเขาแรงเลยนี่กับกระปีย่นเขานี่ก็สิบริสไซอะไรแหละใหญ่เป็นห่อเป็นห่อสองภาษาเขาปรับดิบสติ๊กออก โอ,โอ้ยังเลือในทงอยู่เลยหนอะโอ้เอ้ะตื่มาเอาถือละหน่อยเฮเนาะฮะจะไปจะปไดบางตีมบ,บ,บ,บ้างีมงโอ้ยรับแขาดอยูเนาะนี่โอ้ยแห้งบิวงแหวงขนี่โอ้โหโยดใส่ยาเขา อตัวหญ่นะกระแลเสีเส mm. hmm. yeah. oh. hmm. ีเอามามามาโชวอืมโหสิมนเนื La ้อหัวเนาะเพล่เลานี่เีบทุกผ่านเพล่เล้าแมนวะแมนโอ้ปับมกเท้าอ่ะปับักซบสเขมีสายเขาเลย ยังมีมีแห้งยางขึ้นป่าเอ้ยมีอยู่แล้วเคยแหงยางขึ้นป่าเห็นเห็นไอผิดเมื่อนั้นโอ้เสาใกล้มาเสาแล้วเป็นบุรีไปหื่งชนบริยางใกล้ปาแล้่ะนี่ผ้าเพันยางเนาะอยู่เอาบ่นี่ครับไอแสงสีมาน่แห้งคักแล้ว Đường nó hoa bay nóng nó gió đan áo. Bao hoa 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 ở đây luôn mà hoa hoa luôn hoa ở đây hoa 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 có lái Ô nhàn nhàng mũi là mượn mũi mà rồi mũi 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 ấy rồi mũi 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 ออกดันทวนอยากเอาแน่อยู่นะยิ่งกระพักอะไรแห้งเผ็ดต้องย้ำตัวโหแล้วผ่ามันเป็นแบบอยังก็คืนอยู่แล้วเนาะโอ้ย Bợt du bớt tôi con lê con này lắm bớt là có lại lắm lắm mà lại lắm rồi lắm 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 muốn lắm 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 ra lắm rồi lắm โอ้ยมันกับโบ,โบเบ็ดบนไลนี่จะคอยในที่เผ็ดโอกดินเผ็ดบรจะจิเบ็ดบนไร,นไรลายจะไม่หลุมหองเนาะแม่แต่ดมมือแน่นี่นะฮัต <c oughs> น,นนั้นนั่งงามได้ เตปีเลยตันน้งแต่คอยมาอยู่นี่บอ้แหน่ะรอีมาพ่มมาตบาัสซปีเลยปฮะมคือเก่าเชือเลยอันจะจะมาจะเห็นซนี่เลยบ่หซนี่หรออ๋อนี่แหละสาวปีชีพทำปรวน่างามอย่งาวา่ังแต่วัซื้อมาอั

kéo theo rút mà kéo chân bụng luôn à lục kéo chân bụng đồn cả bay lại à tụi con đào ye đôn cả bay lại đôn kéo lục rút kéo luôn à Chè bò Chưa nhỏ Áo gì bò Ồ Áo gì ý... Bò Áo gì chất thông nừng <laughs> Xẹp vô từ áo thì kì Ủa. Ủa. gì kìm một mệt Một tiếp không Ồ gì này tiềm tuổi cao bao nhiêu cả này กินบุบดล่ะกินจำนี้เงาแตะเงาแตียนสมุนนี่ยืนเผาเลยนี่สมุนนนีี่่มาเต้งกับโบแมนจักมาไปนี่แหละมาแถวนี้เลยแต่ละมือกับตรงนั่นนี่แหละมาเผาแล้วมาคงูีไทยเอิญมะละกอ ลาเอินม,มะฮุงจะมัเปิดมะฮุงเลยจะได้เป็นน้ำซีข้อมันชุกแต่มันชุกหงุงบ่มันละกอดให้หรอนะมันะ <laughs> มละกอเพื่อนี่ถ 30, ั่วซ้ำสิบพันเกาเปียกกับถั่วซ้ำสิบพันบันนีเกาเหลา เวละเหกชี้พันบางคนเคยถามเจ้าว่าก็เราเป็นยังมันจังแพ่งกลัวเพราะว่าก็เราเนี่ยเอยตาเนื้อขีดของไข่นะเคยคิดว่ามันมีมีสีลายมีสีลายมีอย่างอีกมีอย่างมีมีลูกสีมีพักมีอย่าง ตามนคงคิดคซืซอแเ,เอคิดว่าซื้อเจ้นี้เอาแต่ว่าพว,าวามเป็นจริงมันหาแนวนี้ในชีวิตจริงฮา <c oughs> คนที่จ่ายแพงกว่ามูคือคนบมมิสินแมนบ่าโอ้ปั๊บมักซิบปั๊บมักซิบแมนได้ทุกคนในในชีวิตจริงในชีวิตจริงเนาะแมนแมน พราะว่าเก่าเรานี่มันจะบูมีเซ็นบูมีเซ็นสนั่นมันต้องจ่ายแพงกูโอ้คีบเลยจังได้วะโอ้เออขาดขาดขาดเจ้าหนี่มุดยอเกือบบูมิดสุดท้ายก็บมิดคือเก่าเนาะแบบคุ้มกินจนมันมิดตัวเพราะว่ามันกระแทบแน่โอ้ยอิ่มละไม่แต่ฝากเป็นกำลังใจให้เบาแจงเด้อทุกคนเด้อพบกันใหม่คลิปหน้า